สำหรับเด็กโตที่มีภาวะเลือดกำเดาไหลนะคะให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ค่ะภาวะเลือดกำเดาไหลนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะไม่ว่าจะวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะอาจจะเกิดจากเส้นเลือดฝอยบริเวณโพรงจมูกเนี่ยค่ะมีการแตกมีการฉีกขาดเกิดขึ้นคุณแม่ไม่ต้องตกใจถ้าลูกของเรานะคะมีเลือดกำเดาไหลคุณแม่จับลูกก้มหน้านะคะแล้วก็ใช้ผ้าเย็นๆหรือผ้าห่อน้ำแข็งนะคะหรือว่าที่เย็นๆเนี่ยประคบบริเวณนะคะดั้งจมูกลูกอ่านะคะจะช่วยลดอาการเลือดกำเดาไหลนะแล้วก็เช็ดออกเพียงแค่นั้นเองถ้ามองเห็นพวกเลือดตกค้างในจมูกก็ใช้สำลีนะคะเช็ดบริเวณด้านในแต่อย่าแหย่เข้าไปลึกหรือว่าเช็ดรอบๆก็พอคุณแม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวนะว่าเอ๊ะลูกของเราจะมีปัญหาสุขภาพไหมมีปัญหาเรื่องของโรคเลือดเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะใจเย็นๆถ้าอากาศร้อนจนเกินไปหรือหนาวจัดจนเกินไปส่งผลทำให้เส้นเลือดฝอยแตกเนี่ยก็จะทำให้มีภาวะเลือดกำเดาไหลออกมาไม่ต้องเงยหน้านะคะจับลูกก้มหน้าเช็ดออกแล้วก็ใช้ความเย็นประคบบริเวณดั้งจมูกลูกนั่นเองค่ะ